ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะรู้จักเฮียหย่อยด้วยเฮียหย่อยเขาเป็นคนดีนะ เขาให้ฉันยืมตังค์ บางคนนะเขาไม่กล้าฉันยืมหรอก ก็กลัวฉันไม่ใช้ แล้วตอนนี้เฮียหย่อยเป็นไงบ้างอะ
เฮียหยอยตายไป5 ปีแล้ว
เฮียหย่อยตายแล้วเหรอ
ใช่
ให้ตายเถอะ ทำไมฉันไม่รู้ เขาเป็นคนดีมาก
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเสียใจ โอ้ยถ้าสั่งซะขนาดนี้ทิ้งฝั่งนู้นเถอะ
ทำไมคนดีๆอย่างนี้ต้องตาย นี่ฉันไปอยู่ที่ไหน ไม่รู้เลยว่าเฮียหย่อยตายโธ่ เฮียหย่อย ไม่น่าอายุสั้นเลย เฮียหย่อย
มันไม่ได้โหดเหี้ยมเหมือนที่เขาคุยกันนี่หว่า นี่มันมีสัมมาคารวะรู้จักบุญคุณคนรู้ว่าใครดีใครชั่ว เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะเนี่ย
ขอให้เฮียหย่อยไปอยู่ที่สุคติสุคติเธอ เกิดชาติฉันใด ขอให้เรารู้จักกันอีกนะ ฉันกับเฮียหย่อยคบกันนาน
ตั้งแต่เฮียหยอยตายไปเนี่ยนะ ฉันก็คอยรับหน้าที่ทวงหนี้ทวงสินให้เขา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้ฉันก็รีบด้วยนะ ขอเก็บทั้งต้นทั้งดอกเลยแล้วกัน
เท่าไหร่
500,000
อะไรนะ ว่ายังไง เท่าไหร่
500,000จ้ะ
500,000
ใช่
ขอโทษนะที่ฉันเสียงดัง คือฉันฟังไม่ชัดอะ ไม่มีปัญหานะ รออยู่นี่กินน้ำกินท่าก่อนได้เลย ทานน้ำก่อนนะ
โอ้ย
ฉันไปเอาตังค์ให้
เอาไปขี้เยี่ยวแทบแตก
อย่าย่อย
มีลูกหนี้สบายใจ มันไม่ได้โหดอย่างที่คิด